ช่วง Top Business
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับดิฉันเช่นเคยในช่วง Top Business ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคุณวีรยุทธ์และคุณวินวิภามากนะคะ ที่มาอัปเดตข่าวคราวเศรษฐกิจในวันนี้ให้ได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ
มาดูกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ ที่บมจ.อาลีอันอยุธยานะคะ ก็ได้เปิดตัวประกันแพ็คคู่สุขภาพดีค่ะ คุณพัชราทวีชัยวัฒนะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายบริหารการตลาดและสื่อสาร องค์กรบมจ.อาริอันอยุธยาประกันชีวิตเปิดเผยว่า จากที่บริษัทได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อที่จะมอบความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพ แก่ผู้บริโภคในช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์สุขภาพปลดล็อกนะคะ ซึ่งก็เป็นสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพที่จะปลดล็อกข้อจำกัดของสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพแบบเดิมๆค่ะโดยที่มีความโดดเด่นที่สุดในตลาดนะคะ จะส่งผลให้ได้รับผลตอบรับที่ดีจากลูกค้า โดยมีลูกค้าให้ความสนใจเป็นจำนวนมากค่ะ ภายใน 4 เดือนนะคะ ก็มียอดขายถึง 2,000 กว่ากรมธรรม์ค่ะ หรือคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า 50 ล้านบาท ดังนั้นเพื่อต่อยอดความสำเร็จในการปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆนะคะ ก็ได้มีการนำเสนอแบบประกันและการซื้อประกันนะคะ ให้ทำได้ง่ายขึ้น โดยบริษัทจะได้ออกแบบผลิตภัณฑ์สัญญาหลัก เพื่อที่จะคุ้มครองชีวิตตัวใหม่นะคะ เป็นตัว My Whole Life นะคะ A90/21 ค่ะ โดยจะเน้นนำเสนอเป็นแพ็คคู่กับผลิตภัณฑ์สุขภาพปลดล็อกนะคะ ภายใต้ชื่อแพ็คคู่สุขภาพดีชูจุดเด่นค่ะ โดยจะให้ความคุ้มครองที่สมบูรณ์ทั้งชีวิตและก็สุขภาพในราคาที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ
The company's focused a lot on building our protection focus. In fact, we want to be a protection leader in Thailand. In the last 6 months, we've moved from 34% protection as a percentage up to 40% of the company's sales.
ค่ะอาเลียนซ์อยุธยานะคะให้ความสำคัญกับสินค้าความคุ้มครองสุขภาพนะคะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเป็นระยะเวลา 6 เดือนแล้วนะคะจากการให้ความสำคัญนี้เราสามารถเติบโตจากสัดส่วนสินค้าความคุ้มครอง 34% เป็น 40% ค่ะวันนี้นะคะเราเปิดตัวสินค้าแพ็คคู่สุขภาพดีซึ่งมีสัญญาหลัก 90/21 หรือคุ้มครอง 90 ปี จ่ายเบี้ย 21 ปีนะคะบวกกับสุขภาพปลดล็อกนะคะซึ่งเป็นสินค้าคุ้มครองสุขภาพที่ครอบคลุมนะคะสามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลนะคะในโรงพยาบาลตั้งแต่ 1,100,000 ต่อปีไปจนถึง 5,500,000 ต่อปีค่ะถือว่าเป็นสินค้าที่คุ้มครองทั้งชีวิตและสุขภาพที่ครอบคลุมทีเดียวนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่เราให้ความสนใจกันก็จะเป็นกลุ่มเป้าหมายคนทั่วๆไปนะคะที่ยังไม่มีสินค้าคุ้มครองชีวิตและสุขภาพสินค้าตัวนี้เหมาะที่ทุกคนจะให้ความสนใจแล้วก็ลองศึกษาดูนะคะเพราะว่าเบี้ยตั้งต้นไม่แพงเลยค่ะลองดูนะคะอยู่ที่อายุค่ะเพราะว่าเบี้ยเนี่ยแบ่งเป็น อายุแต่ละช่วงนะคะ 31-35 ปีหรือว่า 36 ถึง 40 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นเมื่อกี้นี้ดูถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ย35 ปีก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะคะ 20,000 กว่าบาทนะคะอันนี้เป็น สินค้าสุขภาพปลดล็อกแต่ว่าก็ยังจะต้องไปบวกกับสินค้าที่เป็นสัญญาหลักนะคะซึ่งเป็น 90/21 อีกนะคะตรงนั้นเนี่ยก็ยังจะมีเบี้ยชีวิตอีกนิดนึงค่ะตั้งแต่เราเปิดตัวมาในเดือนมิถุนายนนะคะเราจะขายไปจนถึง December หรือว่าธันวาคมนี้เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่100 ล้านบาทค่ะอ๋อไม่ค่ะ ความตั้งใจเมื่อกี้คุณบรันบอกแล้วว่าเราตั้งใจที่จะเติบโตสินค้าคุ้มครองสุขภาพเพราะว่า คนไทยยังมีสินค้าสุขภาพสำหรับดูแลตัวเองน้อยนะคะดังนั้นเราตั้งใจที่จะมีสินค้าตัวนี้ให้คุ้มครองคนไทยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์แพ็คคู่สุขภาพดี My Whole Life A90/21 นะคะ คู่กับสุขภาพปลดล็อกก็ได้เปิดขายแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ โดยคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ตัวแทนประกันชีวิตอาริอันอยุธยาได้ทั่วทั้งประเทศค่ะ
ค่ะยังอยู่กันต่อนะคะกับเรื่องราวของประกันค่ะแต่ว่าครั้งนี้นะคะข้ามมาที่ทิพยประกันภัยกันบ้างดีกว่าค่ะล่าสุดนะคะทางทิพยค่ะก็ได้ส่งแคมเปญออกมาใหม่นะคะนั่นก็คือทิป plus เกินคาดนั่นเองซึ่งจะเป็นการเจาะลูกค้ารายย่อยค่ะมาดูทางด้านคุณสมพรสืบถวิลกุลนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะได้มีการเปิดเผยนะคะว่าบริษัทค่ะหันมามุ่งเน้นในเรื่องของกลยุทธ์การตลาดเชิงรุกอย่างจริงจังนะคะโดยจะขยายไปยังกลุ่มลูกค้ารายย่อยมากขึ้นหลังจากที่มีการค้นพบนะคะว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยยังมีแนวโน้มการขยายตัวอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะทำตลาดได้อีกมากค่ะซึ่งล่าสุดนะคะทางบริษัทค่ะก็ได้ออกแคมเปญนี้ขึ้นมาค่ะภายใต้แนวคิดนะคะดูแลกันดีเกินคาดนั่นเองเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคค่ะซึ่งแคมเปญนี้นะคะประกอบไปด้วยแพ็กเกจประกันภัยถึง3รูปแบบด้วยกันค่ะรูปแบบแรกนะคะนั่นก็คือ Tip Motor 3 Plus ค่ะรูปแบบที่2นะคะ Tip Home Plus แล้วก็รูปแบบที่3ค่ะ Tip 40 Plus นั่นเองแต่ว่ารายละเอียดกรมธรรม์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
และนอกจากนั้นนะครับบ้านทุกวันนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับถ้าสัตว์เลี้ยงไปทำร้ายบุคคลอื่นในบริเวณบ้านเรานะครับซึ่งปกติแล้วเราในฐานะที่เป็นเจ้าของเราก็ต้องรับผิดชอบนะครับกรมธรรม์นี้ก็ให้ความคุ้มครองตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วเราไม่ได้มองเฉพาะความคุ้มครองอย่างเดียวเรามองถึงในเรื่องของความสะดวกสบายหรือการอยู่อาศัยในบ้านด้วยซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ว่าในบางครั้งบางคราวนะครับอาจจะมีท่อน้ำแตกอาจจะมีไฟช็อตไฟดับนะครับ หลอดไฟ เสียหายอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งสัตว์ สัตว์ร้ายเข้าบ้านเรา งูเข้าบ้านอะไรเข้าบ้านเนี่ยนะครับ เรามีทิป Home Plus นะครับหรือว่าทิป Service เข้าไปช่วยดูแลให้ได้ด้วย ก็มีอะไรเกิดขึ้นก็โทรมาหา ทิป Plus อย่างเดียว เราก็สามารถจะเข้าไปช่วยดูแลให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Home Plus นั้นนะครับ เรายังขยายความคุ้มครองไปถึงกระจกนะครับ ซึ่งปกติกรมธรรม์ก็จะไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราออกแบบเป็นพิเศษ ภายใต้อัตราเบี้ยประกันภัยที่เบาๆ แต่ความคุ้มครองเกินคาดครับ เป้าหมายที่เราวางไว้นะครับสำหรับโครงการนี้เราเป็นโครงการต่อเนื่องจากปัจจุบันนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นปีหน้านะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณสักปีครึ่งนะครับ เราตั้งเป้าว่ามีเบี้ยประกันภัยรวมกันทั้งสิ้นประมาณสัก 2,500 ล้านนะครับ ซึ่งหมายถึงทั้ง 3 Product รวมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วก็เชื่อมั่นว่าคงน่าจะทำได้ถึง 10%ที่ว่านั้นคือ 10%ของการเติบโตของเบี้ยประกันภัยของเราจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเรามีเบี้ยประมาณที่ 24,000 กว่าล้านเกือบ 25,000 ล้านนะครับเราก็ตั้งเป้าหมายการเติบโตไว้ที่ประมาณ 10% นะครับโครงการนี้ก็จะมาช่วยทำให้เราสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ เพราะว่าในปีนี้ช่วงต้นปีเนี่ยมันมีเหตุการณ์ ที่ไม่ปกติทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับมีการชะลอตัวของโครงการต่างๆเยอะแยะมากมาย การบริโภคของคนก็ลดน้อยลงไปนะครับก็เชื่อว่าโครงการนี้ก็จะมากระตุ้นยอดการทำประกันภัยในช่วงปลายปีได้ครับตอนนี้เรามีอัตราอยู่ 40 ท่านนะครับแต่ว่าเราพร้อมจะเพิ่มเป็น 60 ท่านได้ตลอดเวลา เนื่องจากว่าการซื้อประกันภัย ในโครงการ Plus Family เนี่ย มันไม่ได้ยุ่งยากนะครับใช้เวลาระยะเวลาไม่นานนะครับแล้วก็เชื่อว่าสามารถที่จะรองรับลูกค้าได้ครับ
นอกจากแพ็กเกจประกันภัยที่น่าสนใจทั้ง 3 แบบแล้วนะคะ ก็ยังได้พรีเซนเตอร์ทั้ง 3 หนุ่ม 3 สไตล์เลยค่ะ อย่างพี่กบ พี่แท่งแล้วก็พี่มอส ต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวกันในรอบ 16 ปีเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ค่ะด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะทางทิพยประกันภัยค่ะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะส่งมอบความสุขให้คนไทยเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการทำความดีจากวันแม่ถึงวันพ่อนั่นเอง โดยจะนำรายได้จากส่วนหนึ่งนะคะจากการขายกรมธรรม์ทิพย์ plus ในระหว่างวันที่ 12 สิงหาคม 2557 นี้ จนไปถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2557 ค่ะ เข้าสมทบทุนมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะคะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระราชกุศลตามอัธยาศัยอีกด้วยค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ทางด้านสายการบินไทยสมายนะคะก็ได้เตรียมที่จะย้ายมาดอนเมืองค่ะเพื่อที่จะแข่งขันกับไทยแอร์เอเชียค่ะ เรืออากาศโทสุรพลอิสรางกูลณอยุธยารักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการบินพาณิชย์บริษัทการบินไทยจำกัดเปิดเผยว่าการย้ายฐานการบินของไทยสมายไปสนามบินดอนเมืองนะคะเพื่อที่จะแข่งขันกับสายการบินต้นทุนต่ำหรือว่า low cost นั่นเองค่ะโดย แข่งขันกับแอร์เอเชียนะคะที่ปัจจุบันได้ครองสัดส่วน ส่วนแบ่งทางการตลาดมากที่สุดนะคะโดยจะร่วมมือกับสายการบินนกแอร์เพื่อที่จะให้สายการบินคู่แข่งได้รับรู้ว่าเราจะเริ่มปฏิบัติการแบบเต็มกำลังที่ดอนเมืองค่ะเบื้องต้นนะคะในวันที่ 8 สิงหาคมนี้จะนำร่องบินเที่ยวบินในประเทศก่อน 3 เส้นทางด้วยกันนะคะก็คาดว่าจะย้ายไทยสมายมาปักหลักทั้ง 100% ภายในวันที่ 26 ตุลาคมนี้ค่ะโดยเที่ยวบินจะมีการต่อเครื่องไปปลายทางอื่นและก็จะให้การบินไทย